ท่านรอง อบต. ประคอง ละลองน้ำครับ ไทยโล่เงิน ลำดับการจุดที่ 2 ครับ ท่าน ผอ. อบต. กุดไก่ ละลองน้ำ น้องลีโอ ลำดับการจุดที่ 3 ครับ มั่นคงหม้อน้ำครับ ผู้นำเข้า ทัพยุทธ ลำดับการจุดที่ 4 ครับ ท่านรองสมเด็จพร้อมกับรองประสิทธิ์ครับ ทีมงานสิริมงคล ลำดับการจุดที่ 5 ครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ไทร ท่านประพันธ์ พรหมโสภาครับ แบ่งทอง ลำดับการจุดที่ 6 ทีมงานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ไทร ส.ตะวันเดียว ลำดับการจุดที่ 7 ท่านนายกองค์การบริหารโพธิ์ไทรครับ ท่านประวัติ พรหมโสภา นครฟ้ามวล ลำดับการจุดที่ 8 ทีมงานลูกหลานรักบ้านเกิด นครหลวงบัง ลำดับการจุดที่ 9 โก้แม็กซิ่ง น้องคัตเตอร์ น้องพีเตอร์ จ.เจริญสุข ลำดับการจุดที่ 10 ครับ พี่น้องไทบ้านโพธิ์ไทรหมู่ 1 ส่งเข้าประกวด ไทยโล่เงิน ลำดับการจุดที่ 11 ท่านนายกองค์การบริหารโพธิ์ไทร ประพันธ์ พรหมโสภาครับ ให้การสนับสนุนครับ ลำดับการจุดที่ 11 นครฟ้ามวล ลำดับการจุดที่ 2 ครับ โพธิ์ไทรหมู่ 9 ครับ ไทยโล่เงิน ลำดับการจุดที่ 13 ครับ วัยรุ่นโพธิ์ศรีหมู่ 2 โยเจริญ ลำดับการจุดที่ 14 ครับ รองสมเด็จ รองประสิทธิ์ รองสมเด็จ รองประสิทธิ์ครับ สิริมงคลเด้อ ลำดับการจุดที่ 14 ส่วนลำดับการจุดที่ 14 นั่นเป็นชุมชนโพธิ์ศรีหมู่ 2 นะครับ ไร่พินหนองบวบ ลำดับ 4 เด้อ ไร่พิน 14 นั่นสิริมงคล ลำดับการจุดที่ 15 ผู้ช่วยวุฒิครับ ให้การสนับสนุนครับ ไร่พินหนองบวบนะครับ ลำดับการจุดที่ 16 ไหนล่ะ
ตอนนี้มี 14 บั้งแล้วนะครับ คิวฮอด 14 นะครับ ส่วนคิวที่เหลือตอนนี้คิวเท่าใด 16 บ่ 14 หรือ 15 แหละ เดี๋ยวฟังก่อนนะครับ ว่าเพิ่นสิประกาศจังใดนะครับ
แบบนี้ รูปลักษณ์แบบนี้ ค่ำมาแลงมา บ่ายมา ค่อยมา อาจจะเป็นฟ้าเป็นฝนนะครับ มันบ่แน่บ่นอนครับช่วงนี้ครับ
ตอนนี้คิวก็มีอยู่ 14 คิวนะครับ ก็บ่ทันได้อันนั้นนะครับ มี 14 คิวอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าสิมีจัดเพิ่มอีกหรือเปล่าบ่ฮู้คือกันนะครับ ว่าแม่นบั้งไฟมีสืบเอาเองกับอีกสองบั้งนะครับ ตอนนี้มี 14 แล้วนะครับ เสียงเรดาร์เขมรน้อยร้อยเอ็ดนะครับ ลุงหลอดทันได้เห็นโตเป็นๆนะครับผม อันนี้ก็คือลำดับคิวนะครับ 16 บั้งนะครับ บั้งไฟประมาณ 16 บั้งนะครับ
สภาพอากาศท้องฟ้าเปิดนะครับ
นะ ลุงหลอดกะอยู่จักหน่อยนะครับ อีกจักหน่อยพุ้นละนะครับ สิไลฟ์สดนะครับ บั้งไฟบั้งแรกขึ้นฐานนะครับผม คิวแรกเพิ่นว่าน้องลีโอได้ล่ะนะครับ แต่ในคิวนี้บอกว่าไทยโล่เงินนะครับ ไทยโล่เงินเฮาก็ไม่ได้ น้องลีโอก็สิแล้วแหละนะครับ จักหน่อยเพิ่นก็ลงนมนะ เดี๋ยวลุงหลอดก็สิไปถ่ายเบิ่งนะครับผม อันนี้คือคิวจุดบ้านโพธิ์ไทรนะครับ ตำบลโพธิ์ไทร อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ งานประเพณีนะครับผม ปักโบ 101 นะครับผม วันที่ 3 พฤษภาคม 2568 นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ